อ่าพบนี่ครับเป็นการชาร์จครั้งแรกนะครับ มาที่ เอ่อ Supercharge mg mg Super Charge นะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเป็นการชาร์จครั้งแรก ช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยครับ ชาร์จ refund คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเข้าใน Wallet mg นะครับ อ่า ไปชาร์จกันครับ ตอนนี้มาที่ศูนย์ mg เพชรเกษมหกสิบห้านะครับ เอ่อวันนี้นะครับผมก็จะใช้บัตร เอ่อ Supercharge นะครับ ในการชาร์จนะครับ อ่าครับเปิดเตรียมชาร์จนะครับ เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี นี่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเอาไปเสียบก่อนนะครับ เอ๊ะ อ๋อ ต้องกดอะไรก่อนป่ะ Tap to start อ๋อ กด Tap to start ก่อนนะครับ อ๋อ โอเค อ๋อ กดปุ่มไปอีกทีนะครับ เมื่อกี้ ก็ อ่า ปลด ปลดล็อก ปลดล็อกไอตัว
ปลั๊กชาร์จตัวนี้มี
แท่นชาร์จนะครับเอ้ย
ปุ่มกด ปลดล็อกสลักนะครับก็
สายมันแข็งครับ
ส่วน
อ่า เสียบเข้าไปให้แน่นให้สนิทเลยนะครับ
เอ่อลองดึงมาแล้วครับสายนี่แข็งมากครับก็มีความยากลำบากในการ
มาเลือกเป็นดี ซีนะครับ Connect Cable
เสียบชาร์จเหมือนกันนะครับ
Connect แล้วครับ ล็อกรถไปแล้วนะครับ สแกนบัตรนะครับ อ่า เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เออ หน้าจอมองลำบากนะ เริ่มชาร์จแล้วครับ โวลเทจขึ้นแล้วครับ อันนี้เราล็อกรถไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะเข้าไปดูในรถว่า เปอร์เซ็นต์ขึ้นเท่าไหร่
อ่าระหว่างนี้นะครับเราก็เข้ามานั่งรอการชาร์จ เข้ามานั่งรอในศูนย์รถนะครับ ก็ ไปจิบน้ำชากาแฟครับ ขนมนมเนย ไอตรงไอติมก็จัดไปก่อนนะครับ ระหว่างนี้ นั่งชิลๆเย็นๆนะครับ ไม่ต้องไป ไปตากแดดนะครับอ่า ก็แวะมาดูบ้างนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึก ก็เสร็จแล้วนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวต้องไปรับลูกต่อ อืม ตอนนี้ก็กะว่าชาร์จสักถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เอ่อ เพราะว่าหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นชาร์จแบบช้าแล้วนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมจะ ลองไปจอง จองออนไลน์ จองชาร์จนะครับ ก็จองในแอป mg Thailand นะครับ หรือไม่ก็ iSmart นะครับ mg iSmart นะครับ ก็เราสามารถดูว่า เอ่อ สถานีไหนนะใช้ได้อยู่ มีคิวไหม จองได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันนะครับ โดรนแมนครับ ขอบคุณครับ